It's John on the half hand. Three blasts. Run!
ในซีรีส์ Game of Thrones เนี่ยภัยคุกคามที่ร้ายกาจที่สุดต่อมวลมนุษย์ ย่อมเป็นพวกปีศาจน้ำแข็งครับ หรือภูตเหมันที่ในซีรีส์เขาเรียกว่า White Walker เผ่าพันธุ์ในตำนานจากดินแดนเหนือผากำแพง เมื่อประมาณ แปดพัน ปีก่อนในช่วงฤดูหนาวอันยาวนาน หรือที่เรียกกันว่า The Long Night พวกมันได้บุกเวสเทอรอสพร้อมกับกองทัพนักรบ undead ในสงครามที่รู้จักกันในนาม สงครามแห่งรุ่งอรุณ จนพอจบสงครามเนี่ย White Walker ก็ถูกขับไล่ไปทางเหนือ โดยพวกปฐมบุรุษและเด็กๆแห่งพงไพร ซึ่งนำไปสู่การสร้างผากำแพง และการก่อตั้งหน่วย Night's Watch ขึ้นมา หลังจากเวลาผ่านไปหลายพันปี ก็ได้ฤกษ์ที่พวกมันจะกลับมาอีกครั้ง เพื่อบุกยึดดินแดนทางใต้ คนส่วนใหญ่ในทวีปเอสซอสและเจ็ดอาณาจักรไม่รู้ถึงการกลับมาของพวกมัน บ้างก็สงสัยว่าพวกมันเคยมีอยู่จริงหรือเปล่า ตามตำนานกล่าวว่าพวกมันจะมาพร้อมกับความหนาวเย็น ใช้อาวุธที่ทำจากน้ำแข็ง และหากอะไรสัมผัสศาสตราวุธที่ว่านี้ หรือแม้แต่สัมผัสฝ่ามือเปล่าของพวกมัน ก็จะถูกแช่แข็งและถูกทำลายเป็นเสี่ยงๆทันที ทุกย่างก้าวของมันสามารถดับไฟและทำให้น้ำในแอ่งเล็กๆกลายเป็นน้ำแข็ง พร้อมเวทมนต์ชุบชีวิตคนตายให้กลายเป็นไวท์ สร้างกองทัพขนาดใหญ่ที่ประกอบด้วยซากศพที่พวกมันฆ่า โดยจำนวนที่มากมายนับไม่ถ้วน เชื่อกันว่าหากพวกมันบุกข้ามผากำแพงมาได้ อารยธรรมเวสเทอรอสก็จะถึงจุดจบอย่างแน่นอน นั่นคือ White Walker ในซีรีส์ครับ ซึ่งดูเผินๆก็มีลักษณะหลายอย่างที่คล้ายกับภูตเหมันในหนังสือ แต่จุดที่แตกต่างก็มากมายมหาศาลเหมือนกันครับ เริ่มจากชื่อที่ในหนังสือเขาไม่ได้ใช้คำว่า White Walker เป็นหลัก แต่เป็นคำว่า The Others ซึ่งในซีรีส์เขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้ครับ เพราะดูเหมือนว่าเดวิดเบนิออฟกับ ดี บี Weiss เขากลัวว่าผู้ชมจะสับสนครับ และก็ไม่เข้าใจว่าคำว่า The Others เนี่ยเป็นคำเฉพาะที่มีความหมาย แถมทั้งสองคนยังทำการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่าง เปลี่ยนจากเผ่าพันธุ์ที่มีความสวยงามแปลกตา กลายเป็นปีศาจที่หน้าตาเหมือนมัมมี่แห้งกรัง ถึงในบางมุมมันจะดูเท่อยู่บ้างก็เถอะ และแทนที่จะสวมชุดเกราะสะท้อนแสงที่ทำหน้าที่ดูดซับและสะท้อนสิ่งรอบตัวจนเหมือนล่องหนได้ ในซีรีส์เขาก็ให้พวกมันแต่งชุดเกราะหนังสีดำครับ เป็นวงร็อกรุ่นเดอะ ก็เหมือนกับ cast คนอื่นๆในซีซั่นท้ายๆแหละ แถมยังเปลี่ยนแปลงอีกหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะงั้น Terrible Tales from Oldtown ตอนนี้ จะพาไปต้อนรับวันปีใหม่อันหนาว หนาวละมั้ง ด้วยการไปทำความรู้จักกับเผ่าพันธุ์ภูตเหมัน แห่งจักรวาล A Song of Ice and Fire แต่เป็นในแง่มุมจากในนิยายนะครับ ที่ในซีรีส์เปลี่ยนไปจนแทบจะไม่เหลือเค้าเดิมเลย และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆ ก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดัง ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุ และแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game ทั้งสองรุ่นแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับแว่น Ophtus น่าจับจองเป็นเจ้าของมากครับ แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ
バカな。
เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท intro มา ก่อนที่เราจะไปพูดถึง The Otter เนี่ย เราจะไปดูรายละเอียดของเหตุการณ์ The Long Night กันก่อนครับ ประวัติศาสตร์อันยาวนานของเวสเตอรอสเนี่ยมีบันทึกถึงปรากฏการณ์ Long Night ที่น่าจะเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ทั่วโลก เมื่อประมาณ แปดพัน ปีก่อน ยุคของเอกอนผู้พิชิต มันเป็นช่วงฤดูหนาวที่ยาวนานมากครับ นานชนิดที่ว่าบางคนตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตัวตายจากโลกไปเนี่ย ไม่เคยได้เห็นหรือว่าสัมผัสกับแสงแดดเลย ที่ดินแดนแห่งเงาอย่างอาชายก็มีบันทึกที่กล่าวถึง Long Night เช่นกัน ในบันทึกเขียนไว้ว่ามีวีรบุรุษที่กวัดแกว่งดาบแดงต่อสู้กับความมืดมิด จนมีการพูดกันปากต่อปากไปไกลถึงฟากฝั่งตะวันตกของเวสเตอรอส ส่วนเหล่าผู้ศรัทธาเทพแห่งแสงเนี่ยก็บอกว่าวีรบุรุษผู้นั้นก็คืออาซออาไฮ และมีคำทำนายออกมาว่าบุรุษผู้นี้จะกลับมาอีกครั้ง ด้านทางฝั่งตะวันออกไกลแถบทะเลหยกก็มีจดหมายเหตุที่พูดถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่นครยีติ ว่าจู่ๆดวงอาทิตย์ก็ได้ซ่อนตัวจากโลกใบนี้โดยไม่รู้สาเหตุ แต่เคราะห์ร้ายครั้งนี้ก็ได้รับการปัดเป่าโดยวีรกรรมของวีรสตรีหญิงที่มีหางเป็นลิง ส่วนที่แม่น้ำรอย เหล่าลูกหลานของชาวรอยนา ก็เคยเล่าให้นักเดินทางชื่อโลมัสลองสไตรเดอร์ฟังจนเรื่องราวเนี่ยได้ไปอยู่ในหนังสือ Wonders Made by Men เขาเล่ากันว่าได้เกิดความมืดมิดที่ทำให้แม่น้ำรอยกลายเป็นน้ำแข็ง จนกระทั่งดวงอาทิตย์กลับมาฉายแสงอีกครั้ง เพราะมีวีรบุรุษผู้หนึ่งได้ไปเจรจากับบุตรแห่งพระแม่รอย ให้เลิกทะเลาะเบาะแว้งกันสักที แล้วก็หันมาร่วมมือกันขับขานลำนำที่ทำให้ดวงอาทิตย์กลับมา ฟังแล้วก็ใช่ครับ หลายตำนานเนี่ยไม่ได้เชื่อมโยง The Long Night กับเหล่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อ The Otter เลย แต่ในหลายพื้นที่ครับ โดยเฉพาะในเวสเตอรอสเขาเชื่อมโยงครับ ไม่มีใครรู้ว่าพวก Otter นี่มาจากที่ไหนกันแน่ แต่ในประวัติศาสตร์ยุคเก่าเนี่ยบอกว่าพวกมันมาจากดินแดนแห่งเหมันนิรันดร หรือ The Land of Always Winter แดนน้ำแข็งที่เย็นจะเยือกอยู่ชั่วนาตาปี อยู่เลยผากำแพงขึ้นไป ว่ากันว่าพวกมันจะนำเอาความหนาวเย็นและความมืดมิดติดตัวมาด้วย แต่บ้างก็ว่าพวกมันเลือกฤดูหนาวที่เย็นและมืดมิดที่สุดเพื่อปรากฏตัว ไม่ว่าจะเคสไหนนะครับ ที่แน่ๆก็คือ ไม่ว่าพวกมันจะไปที่ใดเนี่ย แสงสว่างและความอบอุ่นจะหมดสิ้นไป เหลือไว้แต่ความตายและซากศพ คนแดนเหนือเนี่ยเขาเล่ากันว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่หิมะตกหนักหนาเป็นร้อยฟุตเลย แล้วก็มีลมน้ำแข็งพัดโหยหวนมาจากแดนเหนือ ไม่มีแสงแดดหรือดวงอาทิตย์ให้เห็นมานานติดต่อกันหลายปี เด็กเล็กๆเกิดมามีชีวิตแล้วก็ตายไปในความมืด พวก dire wolf หิวโหยผอมโซ นับว่าเป็นฤดูหนาวที่โหดร้ายทารุณมากครับ แล้วก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักที มันหนาวแล้วก็ทรมานมากถึงขนาดที่ว่าถ้าเกิดเราร้องไห้เนี่ย น้ำตาก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง แม่บางคนถึงกับเลือกที่จะจบชีวิตลูกของตัวเองมากกว่าจะเห็นลูกอดตาย จนเขามีธรรมเนียมปฏิบัติแบบหนึ่งครับ เกิดขึ้นในแดนเหนือ ทุกครั้งที่เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ย คนที่แก่ที่สุดแล้วก็อ่อนแอที่สุดในบ้าน จะบอกกับคนในบ้านว่าเขาจะออกไปล่าสัตว์นะ แต่ในความเป็นจริงก็คือพวกเขาไปแล้วไปลับครับ ไม่เคยได้กลับมาบ้านอีกเลย ก็คือไปตายแหละครับ เพื่อสงวนทรัพยากรให้คนที่แข็งแกร่งกว่า และน่าจะมีชีวิตรอดมากกว่าได้อยู่ต่อไป The Long Night ดำเนินไปอย่างยาวนานมาก จนกระทั่ง The Last Hero หรือวีรบุรุษคนสุดท้าย ตัดสินใจพาพวกร่วมสิบกว่าคนออกเดินทางไปค้นหาเด็กแห่งพงไพร ด้วยความหวังว่าเวทมนต์โบราณจะสามารถช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ได้ ทั้งคณะใช้เวลาเดินทางหลายปีครับ แต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่พบ จนเพื่อนร่วมทางเนี่ยล้มหายตายจากกันไปทีละคน จนเหลือแค่ตัววีรบุรุษคนสุดท้าย กับดาบเพียงแค่เล่มเดียว แต่สุดท้ายพวกเขาก็รอดชีวิตมาได้ครับ เมื่อเจอกับเด็กแห่งพงไพร และด้วยความช่วยเหลือของพวกเด็กๆ บุรุษกลุ่มแรกแห่งหน่วย Night's Watch ก็ได้ร่วมกันต่อสู้กับความมืดมิดและขับไล่พวก The Otter ไปทางพื้นที่ตอนเหนืออันหนาวเย็น ทำให้ Long Night สิ้นสุดลง จากนั้นผากำแพงก็ได้ถูกสร้างขึ้น ซึ่งตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าแบรนดอน the Builder เป็นผู้สร้างผากำแพงขึ้นมาครับ โดยได้รับความช่วยเหลือจากเด็กแห่งพงไพรและก็พวกยักษ์ ส่วนพวกพี่น้องชุดดำครับก็ได้เฝ้าระวังพวก The Otter จากบนผากำแพง รุ่นแล้วรุ่นเล่า เพื่อให้เจ็ดอาณาจักรปลอดภัย จากการรุกรานของพวกมัน แม้ว่าจะไม่มีใครได้เห็นพวก The Otter หรือเด็กแห่งพงไพรมาเป็นเวลานานแล้ว จนชื่อของทั้งสองเผ่าพันธุ์กลายเป็นตำนานที่คนส่วนใหญ่คิดว่าไม่เคยมีตัวตน แต่พวกมันมีตัวตนแน่นอนครับ และรอเวลาที่จะได้กลับมาอีกครั้ง ในนิยายเนี่ยพวก Otter ยังมีชื่อเรียกอื่นๆนะครับ เช่น White Walker หรือว่าเหมันภูต ซึ่งทุกคนน่าจะคุ้นนะนะ เพราะได้ยินมาจากซีรีส์บ่อยๆ แล้วก็ยังมี Cold Gods ครับ หรือที่เขาแปลไทยว่าทวยเทพเหมัน แล้วก็มี White Shadow หรือภูตขาว และ Cold Shadows หรือรูปเงาเย็นเยียบ แต่ในซีรีส์เนี่ยเราจะได้ยินแค่ White Walker เท่านั้น จริงๆแล้วข้อมูลของพวก Otter ในนิยายเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยออกมาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มหกกับเล่มเจ็ดนั้นยังไม่ออกครับ ซึ่งก็หวังว่าจะมีข้อมูลของพวกนี้มาเพิ่มมากขึ้นสักวันนะนะ เพราะงั้นตามตำนานเท่าที่รู้เนี่ยเขาบอกว่าพวก The Otter เนี่ยปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในช่วง Long Night มาพร้อมกับสัตว์พาหนะที่มักจะเป็นพวกซากสัตว์ เช่นหมี dire wolf แมมมอธหรือไม่ก็ม้า แต่บางตำนานก็บอกว่าพวกมันเนี่ยจะขี่แมงมุมน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่ขนาดตัวเท่าหมาใหญ่ๆ ออกฆ่าคนไปทั่วป่าที่เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ให้พวกทาสผีดิบที่มันชุบชีวิตขึ้นมา กินเด็กมนุษย์เป็นอาหาร พวกนี้เกลียดทั้งเหล็ก ไฟ แสงของดวงอาทิตย์ และสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดอุ่นๆไหลเวียนอยู่ในร่างกาย เจอที่ไหนเป็นต้องฆ่าทิ้ง ใน Game of Thrones ซีซั่นหกเนี่ยเขามีการบอกใบ้ไว้ว่า พวก White Walker อาจจะถูกสร้างขึ้นมาโดยเด็กแห่งพงไพรเพื่อช่วยทำสงครามกับพวกปฐมบุรุษ พูดง่ายๆก็คือถูกสร้างมาเพื่อฆ่ามนุษย์นั่นแหละครับ แต่ตอนหลังเนี่ยพี่แกขยายเป้าหมายมากไปหน่อย จนกลายเป็นการทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ส่วนในนิยายเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่ามันมีที่มายังไงกันแน่ แต่ที่แน่ๆเนี่ยลุงจอร์จก็ออกมายืนยันแล้วครับว่าพวกนี้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ที่ตายแล้วคืนชีพอะไรทำนองนั้นครับ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์หนึ่ง ที่ไม่ใช่มนุษย์เลย แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์สวยงามซะด้วย ไม่ได้เป็นแบบอิมโฮเทปโดนแช่ช่อง freeze เหมือนในซีรีส์ และถ้าเกิดใครรู้จักตำนานดั้งเดิมของ Night King นะครับที่แอดเคยทำคลิปไว้ก็จะรู้ว่าลอร์ดผู้บัญชาการคนที่ สิบสาม ของ Night Watch เนี่ยเขาได้ไปเจอแล้วก็ตกหลุมรักกับหญิงสาวแปลกประหลาดนางหนึ่ง ที่มีผิวเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง ซึ่งก็มีหลายอย่างแหละครับในตำนานนั้นที่บอกใบ้ว่าหญิงสาวคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในพวก The Otters เพศหญิงครับ และจากทรงเนี่ยก็น่าจะดูดีแบบน่าขนลุกแน่ๆ ตามคำบอกเล่าเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของ Otter ในนิยายเนี่ยว่ากันว่า The Otters เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวสูงครับ แล้วก็เพรียวบางเหมือนกับดาบ ผิวดูซีดขาวเหมือนน้ำนม มีดวงตาฟ้าที่เข้มกว่า และก็สีสดกว่าดวงตาของมนุษย์ แถมยังสวยงามเหมือนน้ำแข็ง สุกใสเหมือนดาวสีฟ้า เวลาออกศึกเนี่ยพวกมันจะใส่เกราะบางๆครับที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนสีได้ ตัวเกราะเนี่ยมีลวดลายระยิบระยับเหมือนแสงจันทร์บนผิวน้ำ อาวุธที่มันถือก็เป็นดาบที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นหรือรู้จักมาก่อน มีลักษณะเป็นแท่งผลึกโปร่งใสครับ บางเฉียบจนดูเหมือนล่องหนได้ ตรงบริเวณคมเนี่ยจะมีแสงสีฟ้าจางๆเรืองออกมา ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะคมพอๆกับมีดโกน หรืออาจจะคมยิ่งกว่า แต่จะคมระดับไหนเนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถกรีดทะลุ chainmail ได้ง่ายครับ เหมือนกับกรีดผ้าไหม หรือถ้าเกิดดาบของมันแทงหรือกรีดเข้ากับเนื้อมนุษย์จนมีเลือดไหลออกมา เลือดนั้นก็จะโดนความเย็นจนกลายเป็นไอ ปกติแล้วเมื่อดาบสองเล่มปะทะกันเนี่ยก็จะเกิดเสียงเหล็กดังเคร่งๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นดาบเหล็กสู้กับดาบของ The Otter มันจะไม่เกิดเสียงเหมือนกับเสียงโลหะชนกันครับ แต่จะเป็นเสียงแหลมสูงเหมือนกับสัตว์กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ใบดาบเหล็กจะโดนน้ำแข็งเกาะจนขาวโพลนไปทั้งเล่มก่อนจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ที่สำคัญก็คือพวก Otter เนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างเงียบเชียบ เบาเหมือนหิมะต้องลม ทุกย่างก้าวของมันจะไม่ทิ้งรอยเท้าเอาไว้ให้เห็น และเวลาที่พวกมันปรากฏตัวเนี่ยจะมีหมอกสีขาวหรือมีพายุหิมะเกิดขึ้น นอกจากนี้พวกมันยังมีภาษาของตัวเองด้วยครับ ภาษาที่พวกมันใช้เนี่ย ในซีรีส์เราจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเสียงกรีดร้องธรรมดา แต่ในนิยายนี่ล้ำกว่านั้นอีกครับ มันเป็นภาษาที่ไม่มีมนุษย์คนไหนเคยได้ยินมาก่อน เสียงของมันเนี่ยจะฟังดูคล้ายกับเสียงของน้ำแข็งแตกร้าว ในทะเลสาบช่วงฤดูหนาว สิ่งหนึ่งที่ The Otter ในนิยายกับ White Walker ในซีรีส์เหมือนกันเนี่ยก็คือการฟื้นคืนชีพคนตายครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว ให้ลุกขึ้นมาเป็นทาส พวกนี้ก็เรียกว่า White นั่นแหละเหมือนในซีรีส์ ทางเดียวในการป้องกันไม่ให้พวก Otters ฟื้นคืนชีพคนตายขึ้นมาได้ก็คือ จะต้องเผาทำลายซากศพเท่านั้นครับ ส่วนจุดอ่อนของพวก Otters เองเนี่ยก็น่าจะเป็นกริชที่ทำมาจาก Dragon Glass ซึ่งถ้าแทงเข้าร่างแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงดังแกรกเหมือนกับเสียงน้ำแข็งแตกตอนที่ถูกเราเหยียบ ตามมาด้วยเสียงร้องแหลมแสบแก้วหู จากนั้นเกราะของพวกมันก็จะละลายไหลเป็นสายน้ำ ในขณะที่เลือดสีฟ้าอ่อนส่งเสียงฟู่กลายเป็นไอ และทุกส่วนของร่างกายมันที่ไปโดน Dragon Glass เข้าเนี่ยก็จะร้อนระอุกลายเป็นควัน แล้วก็ละลายกลายเป็นน้ำไป ในซีรีส์เนี่ยเราจะเห็นว่าจุดอ่อนอีกอย่างของพวกมันก็คือเหล็กวาเลเรีย แต่ในนิยายเขาไม่ได้ confirm นะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าภูตเหมันในนิยายกับซีรีส์เนี่ยแม้จะมีจุดเหมือนกันอยู่หลายจุด แต่สำหรับแอดเนี่ยจุดต่างมันเยอะกว่าครับ ในซีรีส์เนี่ยจะออกแนวเป็นจอมปีศาจที่มีเป้าหมายเพื่อทำลายโลก แต่ในนิยายเนี่ยมันก็ทำลายโลกเหมือนกันแหละ แต่ดูจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดูมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้น ถ้าว่ากันตามคำพูดของลุงจอร์จเนี่ยก็คงต้องบอกว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์ที่งามสง่าครับแต่อันตราย คล้ายกับชาวเชเวอร์ชั่นน้ำแข็ง ว่าแต่เชนี่มันคืออะไรกันนะ มันคือคำที่ใช้เรียกเผ่าพันธุ์เวทมนต์ครับตามตำนานของชาวไอริช อารมณ์ก็ประมาณพวก fairy หรือว่าพวกเอลฟ์ เป็น prototype หนึ่งครับของเผ่าพันธุ์เอลฟ์ที่เราได้เห็นในพวกงานแฟนตาซี ที่เหมือนออกแบบมาเลยเนี่ยก็เห็นจะเป็นในจักรวาลวิชเชอร์ครับที่เรียกพวกเอลฟ์ว่าเอนเช เขียนคล้ายกันเลย ในตำนานพื้นบ้านไอริชเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวของชาวเช สิ่งมีชีวิตวิเศษที่เดินทางท่องเที่ยวไปตามภูเขา ป่า หนองน้ำ ถ้ำทะเลสาบ และเกาะต่างๆในไอร์แลนด์ แล้วก็อยู่อาศัยตามป้อมหรือเนินดินเก่าๆที่เขาเรียกว่า Fairy Mounds ซึ่งมักจะล่องหนจากสายตามนุษย์ เรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมักจะถูกถ่ายทอดไปจากรุ่นสู่รุ่นครับ หลายคนยังเชื่อว่าเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยมีที่มาจากเหตุการณ์จริง และก็ยังมีคนเชื่อจริงๆด้วยครับว่ายังมี Fairy Mounds อยู่ที่ไหนสักแห่งในไอร์แลนด์ และพวกชาวเชเนี่ยสามารถปรากฏตัวหรือมีอิทธิพลต่อมนุษย์ได้ตามต้องการ แม้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะไม่รู้ถึงการมีอยู่ของพวกมัน หรือไม่ก็รู้เมื่อสายเกินไปแล้ว ไม่แน่ว่าลุงจอชเนี่ยก็อาจจะได้แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากตำนานไอริชนี้ไม่มากก็น้อยแหละครับ และนั่นก็คือเรื่องราวจากเวสเตอรอสและเอสอดที่ทำให้โลกแห่งมหาศึกชิงบัลลังก์กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอยู่ กับรายการ Terrible Tales from Oldtown เรื่องดีๆเราไม่เล่า เรื่องเน่าๆเรารายงาน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนช่อง Fans Faction ท่านก็สามารถสนับสนุนได้ที่ Patreon หรือที่สะดวกกว่านั้นก็คือกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟทีมงานได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอดนิกและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน